ฮัลโหล แก๊ปที่โง่อีกละ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ ฮัลโหล แก๊ปโง่ไง ฮัลโหลได้ยินยัง ได้ยินหรือยัง มานี่ค่ะ แก๊ป มานี่ค่ะ พร้อมวีน ไม่วีนหรอก
ชื่อเหมือนกันเลย
ใช่ค่ะซื้อมันขัดเพิ่มไปตัวหนึ่ง
121 บาท
เท่าไหร่นะคะ
121ค่ะ
โอเค130ขอบคุณค่ะ นี่ทุกคนใครมาจันทบุรีต้องกินร้านนี้นะเย็นตาโฟเจ๊เพน เลิศมาก ถ้าคุณไม่กินนะแสดงว่าคุณมาไม่ถึงเมืองจันทร์ เพชรพูดเลย เย็นตาโฟเส้นใหญ่นะคะ ฉ่ำๆไปเลยจ้า ก๋วยเตี๋ยว121 บาทเลิศใช่ แพงเหรอลูกหรือยังไง เจ้าดัง ดังที่สุดในจันทบุรี แม่กล้าพูดคำนี้ เคยไปกินครั้งหนึ่งเขาแถมให้ฟรีชุดหนึ่งเป็นพวกปูพวกอะไรเงี้ยฟรีเลยเพราะเป็นคุณเพชรปากปลาร้า วันนี้เที่ยวอีกไหมครับไม่ค่ะเพชรจะไม่เคยเที่ยวติดกันนะไม่งั้นเพชรจะไม่เหลือเสียงไว้ทำงานค่ะสติต้องมีนะคะเที่ยวทุกวันเราเที่ยวได้ค่ะแต่ตอนนี้อยู่ในบริบทของการขายทุเรียน วันนี้ก็จะมีเสียงในการขายทุเรียนพอวันนี้ขายทุเรียนเต็มที่แล้วก็พรุ่งนี้ก็พักดีแหละเข้าใจ feel นะคะ แต่ถ้าดิฉันไม่ได้ทำงานขายทุเรียนดิฉันจะเที่ยวทุกวันได้ฉันจะเป็นคนมั่นแบบนั้นเลย ความรับผิดชอบต้องมีค่ะ เราคือเน็ตไอดอลนะ ค่าคอมมิชชั่นเราก็ต้องได้ช่ำๆอุ้ยน้ำแดงเวอร์ มืออาชีพใช่ค่ะเราคือมืออาชีพ อันนี้คืออะไรวะเกี๊ยว เกี๊ยวกรอบ และนี่คือซอสทีเด็ดเขานะคะ นี่คือซอสทีเด็ดของร้านเจเพนนะคะ น่าอีสุดๆ ใช่ค่ะน่าอีสุดๆ เพลงเลิศ คนแก่ชอบกินเส้นใหญ่ไม่ถ้าเย็นตาโฟต้องกินเส้นใหญ่นะลูกจะไปกินเส้นอื่นมันไม่เลิศจำแม่ไว้เย็นตาโฟก๋วยจั๊บเนี่ยต้องเส้นใหญ่เท่านั้นมาถึงฉ่ำหยา กินเส้นอื่นไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะอย่ามั่น ถ้าเย็นตาโฟน้ำแดงนะคนโบราณต้องกินแบบเส้นใหญ่ค่ะ อย่าใช้ว่าคำว่าคนแก่แต่คนโบราณ เลิศเลิศ ใส่พริกเพิ่มฉ่ำๆน้ำตาลไม่ต้องนิดเดียว ไม่ชอบน้ำตาลนะคะ ช้อนอันนี้ไม่ผ่านขอเป็นช้อนเหล็กละกัน <coughs> อุ้ยมือนี้ต้องเป็นมือที่เลิศแน่เลยอ่ะเย็นตาโฟเจเพน ขายขาอะไรอยู่บนหัวพี่เพชรขาอะไรอยู่บนหัว ขาตุ๊กตุ่นค่ะ อ่ะพร้อมลุยกันเลย จำกัดไปเถอะค่ะ แคร์หรอก จำกัดเก่ง เดี๋ยวกูจะย้ายช่องหนีแล้วถ้าจะจำกัดกูมากๆเนี่ย เลิศขอชิมก่อนนะ ขอชิมก่อนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ เลิศ โอ้ย โอ้ยอร่อยอ่ะเจ๊เพนเย็นตาโฟ โอ้ย โอ้ย ฉ่ำมากแม่ มาเด้อทุกคน โอ้ย ลูกชิ้นยัดไส้อร่อยมาก ลูกชิ้นยัดไส้อร่อยมาก โอ้ย ลูกชิ้นยัดไส้อร่อยมาก โอ๊ย โอ๊ย กุ้ง เฮ้ยอันนี้อะไรวะ ลูกชิ้นปลา โอ้ยเลิศว่ะ โอ้ย ผักบุ้งจากสวนไหนวะ เวลากัดไปกรอบกรุบกรุบ เฮ้ย กฎจพรช่วงนี้อีฮันเตอร์มันล้มละลายเหรอลูก ทำไมนางไม่ค่อยเปย์แม่เลยนางไปเปย์ผู้ชายจนหมดตัวเหรอ สงสารนางจัง นางล้มละลายเหรอลูก เป็นกำลังใจให้นาง เห็นนางบอกว่าฮันเตอร์อกหักอะไรก็ไม่รู้ ทำไมแม่รู้ว่านางรวยเป็นพันล้านมึงเคยเจอตัวจริงเขาหรอมึงเคยถ่ายรูปคู่กับมันเหรอ พันล้านอีกแล้ว ไว้ถ่ายรูปด้วยกันก่อนถ่ายรถนั่งรถเบนซ์รถเก๋งรถเปิดประทุนรถพอเช่ด้วยกันก่อน ตายแล้ว ช่วงนี้นางอกหักอ๋อเหรอ กูเลยเหนื่อยคำว่าพันล้าน อ๋ออกหักโอเคเลิศเป็นกำลังใจให้นางด้วยลูก ตายแล้วถ่ายหนังสือลงปกแพรวเป็นพันล้านเลยกูงงเวอร์ลูกกู ว่าอีกฎจพรมันก็ทำบุญเยอะนะมันน่าจะเก่ง เอ้ย อกหักเลิศชอบไฮโซเหรอ โอ้ยมือนี้อร่อยมากให้3ผ่าน โอ้ยเลิศอ่ะ ให้3ผ่าน หาผลไม้อบแห้งกินก่อนกินอะไรดีวะส้มดีกว่าเนาะกินส้มดีกว่าเนาะ แก้เผ็ด ใช้รูปแม่ใช้ช้อนแล้วทิ้งค่ะ นางเป็นนักธุรกิจสังหาอีนี่อวยอีกอวยต่ออวยอีก อวยต่อเนื่อง ลูกกูเลิศ ลูกกูได้ซีนประกบเมื่อไหร่แหละกูจะบูชากูจะเอาขึ้นหิ้งให้ กูเจอร้อยล้านพันล้านมาเยอะเลยเวลากูเจอตัวจริงเนี่ย อุ้ยเลิศ ขอบคุณไล่นาริตนะคะที่ส่งมาให้ทานนะ เจ้าของไร่นาริตน่ารักมาก กูอยากรู้ราคาแบบพรีเมียมขนาดนี้เท่าไหร่วะ ไร่นาริสผ่านการกระบวนการผลิตที่สะอาดโดยใช้ระบบ dehydration ปราศจากการเติมแต่งสารเจือปนเพื่อคงรสชาติและคุณค่าทางอาหารอุ้ยเลิศ เลิศ โอ้ย ราคาเท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะทำไมมันอร่อยจังเหมือนส้มจริงเลยอีก็ส้มจริงใช่ไหมคะแต่เขาเอามาอบแห้งถูกไหม ใช่ไหม ส้มจริงใช่ไหมคะแต่เขาเอามาอบแห้งถูกปะ หรอ กี่บาทวะ แล้วแพ็กเกจดูแพงมาก สั่งซื้อที่นาริสแอดนาริส65เฮ้ย เขายังไม่ได้จ่ายอันนี้เลยนะนี่แต่ถ้าเกิดเขาขายได้เลยคงจะดีเนาะดีใจกับเขาว่า มีหลากหลายรสชาติด้วยอ่ะ อุ๊ยมีอะไรบ้างวะเดี๋ยวไปเอามาดูก่อนนะ เฮ้ย ตอนแรกไม่กล้ากินเพราะว่ากลัวมันไม่อร่อย เดี๋ยวขอดูก่อนนะมันมีอะไรบ้างนะ What is this อันนี้อะไรวะ อันนี้กีวี อันนี้กีวี สำหรับคนลดหุ่นอันนี้กีวีอันนี้อะไรวะ อันนี้น่าจะเป็นถั่ว ถูกปะ อันนี้น่าจะเป็น แคนเบอรี่หรอ แคนเบอรี่หรอ อันนี้อะไรอีกวะ อันนี้เป็น feel อันนี้ feel เป็นเหมือนถั่วและผลไม้รวมกัน เลิศ แล้วก็อันนี้อะไรวะ อันนี้เหมือน feel ลูกจากใช่ไหมเม็ดขาวๆนี่เขาเรียกว่าอะไรวะ เม็ดขาวๆนี่อะไรวะทุกคน ลูกชีสโอเคเลิศ อันนี้อะไรวะ อ๋อส้มได้ส้มมา2อัน เอ๊ะ อ๋อมันมีไซส์180กรัม300กรัมแล้วก็500กรัมแต่ละไซส์ไม่เหมือนกัน อันนี้อะไรวะ อันนี้ส้มเหมือนกันแต่เหมือนส้มมีพริก กูงงว่ะ อันนี้เหมือนส้มมีพริกมีน้ำตาลด้วย ใช่ไหม ส้มพริกเกลืออ๋อโอเค เลิศ โอ้ตายตายตายกูกินแค่ส้มอันเดียวกูอร่อยแล้วว่า เลิศ ส้มครัวกิ่งไม่มีตะกร้าค่ะแอดไปที่นี่เลยนาริส65แล้วบอกว่ามาจากพี่เพชรนะ แอดบ้านเขียวนะคะนาริส65แล้วบอกมาจากพี่เพชรนะอุ้ยอร่อยจังเลยอ่ะ มีหลากหลายรสชาติให้เราเลือกสรรอ่ะอุ้ย ขออีก5คำนะเดี๋ยวอ้วนมันอ้วนไหมแบบนี้ แต่มันเขียนว่า อะไรวะ คงคุณค่าและคงคุณค่าทางอาหารแล้วก็คงรสชาติปราศจากการเติมแต่งและใส่สารเจือปน เลิศ ใช่บอกจากพี่เพชรได้ส่วนลดค่ะ5 บาท10 บาท ไม่อ่านเม้น น้อยกว่าแสงโสมงง พี่ไม่รู้เรื่องหลักพาราค่ะ โอ้ยรอด อร่อยอ่ะ แอดไปเลยลูกแอดนาริสค่ะ แอดไปที่นาริส65เลยค่ะเดี๋ยววันหลังจะขึ้นตะกร้าให้เดี๋ยวคืนนี้จะขึ้นตะกร้าให้นะ ตอนนี้แอดไป
แม่ตะกร้าได้แล้ว
อ๋อขึ้นไม่ได้ลูกเพราะว่าแม่ต้องไลฟ์สดอยู่
เขาบอกว่าได้นะ
ต้องลงไลฟ์ก่อน
เอาเหรอ
ใช่เนี่ยแอดไปเลยค่ะบ้านเขียวจบตะกร้าเดี๋ยวขึ้นได้อีกค่ะขึ้นทุกวันค่ะ หรือว่าต้องให้ลงไลฟ์ก่อนเสียดายคนดูอ่ะ อุ้ยอร่อย ชื่อแบรนด์ว่าไล่นาริสเลยค่ะ Dry Food by ไล่นาริสเลยทำมาจากไล่นาริสที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ลงไลฟ์ทำไมแม่ก็กูอยากขึ้นตะกร้าให้พวกมึงกดไงเผื่อกูจะได้ค่าคอมมิชชั่นบ้าง ไปนั่งกินในห้องเย็นๆปะตรงนี้ร้อนเวอร์ โอ้ยเลิศว่ะ ข้างนอกร้อนมากแม่ อากาศเมืองไทยไม่เลิศ
นี้ ดูมันฝันพังลง
โอ้ย
น้ำตาไหล ไม่อาจซ่อนมัน แต่ทุกครั้ง
แม่ไปเสวนาไหมเมื่อวานแม่ไปมาแล้วลูก
คือสัญญา เราจะเริ่ม
ปักตะกร้าจะกดปักยังไม่ได้นะสิ
พรุ่งนี้ต้องดีกว่าเดิม
งั้นขอลงไลน์นะคะเดี๋ยวขึ้นใหม่โอเคจะได้ปักตะกร้าเลิศๆ